นี่คือคลิปที่สามครับ คลิปที่สามคือคลิป ทดลองเรียนฟรีคลิปที่สามคือคลิปที่เป็น ปฏิบัติเป็น training คลิปแต่พี่ก็มีเลคเชอร์ด้วยนะ อันเนี้ยพี่พยายามคัดเลือกข้อสอบออกมาสองอันนะครับ มันก็ไม่ได้เชิงข้อสอบหรอกเป็นสไตล์มากกว่านะครับ เอ่อมีข้อสอบจริงอยู่อันหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ perspective และก็เป็นเรื่อง isometric แบบจัดเต็มแบบจัดเต็มด้วยนะฮะถามว่าทำไมเลือกสองอันนี้ออกมานะครับ perspective เป็นข้อสอบที่ perspective เป็นหัวเรื่องที่ออก ทุกปีทุกปีด้วยนะ ใช้คำว่าทุกปีตั้งแต่มีความถนัดสถาปัตย์มา ไม่เคยมีหายไปไหนเลย แต่เอาจริงๆก็เคยมีหายไปบ้างนะฮะ จากการออกข้อสอบมากว่า สามสิบ กว่าปีนะฮะ เคยหายไปสักปีนึงมั้ง อืม อาจไม่ปีสองปีปีปีนึงอะซึ่งน้อยมากนะฮะ ซึ่งน้อยมากเป็นตัวเก็งในการออก และยิ่งถ้าเป็นแพทแล้วไม่เคยที่จะไม่ออก มันออกมาตลอด เป็นตัววางตัวยืนนะฮะ ค่าคะแนนอยู่ที่ หกสิบ คะแนน คะแนนเต็มนะฮะ จากคะแนนเต็ม หกสิบ คะแนนหัวเรื่องนี้นะฮะ จาก สามร้อย คะแนน ถือว่าเป็นหนึ่งในห้า และก็อีกเรื่องหนึ่งคือ isometric ซึ่งตอนหลังออกเยอะมากนะครับ ค่าคะแนนอยู่ที่ หกสิบ คะแนนเช่นเดียวกัน นะครับ อ่าก็ถือว่าเป็นหนึ่งในห้า คือถ้าเก่งบทนี้น้อง วิชานี้นะฮะ สามร้อย คะแนน บทสองอันนี้เนี่ยคือ สองในห้า นะฮะ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ จาก สามร้อย คะแนน ถือว่าเยอะมากนะฮะ เพราะอีกนิดเดียวก็จะครึ่งหนึ่งแล้ว เราเลยยกตัวอย่างอันนี้มาให้ดู แล้วถามว่ามันมีอะไรบ้างล่ะ มันอาจจะซับซ้อนหน่อยนะ โอเคไหม เราบอกกันก่อนนะ มันอาจจะมีเรื่องเรื่องราวที่มันจะยากนิดนึง เพราะมันเป็นตัว training แล้วก็เป็นตัวเลคเชอร์นะครับ แต่เราก็จัดมาให้ดูกันเต็มๆนะฮะ ไหนๆอยากน้องได้ก้าวเข้ามาสู่คอร์ส ได้สู่คลิปของทดลองเรียนฟรีแล้วนะครับ อันนี้ถือว่าเป็น training คลิป training course นะฮะ ถ้าชอบก็นะฮะ ก็ดูกันไปเลย อย่าพูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวดูกันไปเลย ดีกว่า โอเคไหมฮะ งั้น ไปไปเจอกัน ข้อนี้นะ สิ่งที่น้องควรจะเข้าใจอย่างยิ่งเกี่ยวกับพวกนี้นะครับ เข้าใจอย่างนี้ก่อน มีสี่เหลี่ยมอยู่หนึ่งอัน มีสี่เหลี่ยมอยู่หนึ่งอัน รูปนี้เขาเรียก isometric isometric คือการ เปิดมุมขึ้นทั้งสองข้าง ในการวาดรูป เนี่ยเขาเรียก isometric เนี่ยคือการเปิดมุมเซตาเนี่ยขึ้นทั้งสองข้าง เขาเลยเรียกรูปอย่างนี้ว่า isometric ข้อสอบประเภทนี้นะฮะ ข้อสอบประเภทนี้เป็น เลคเชอร์นะฮะ เป็นเลคเชอร์กึ่งปฏิบัติ ซึ่งข้อนี้เลคเชอร์มันปฏิบัติคืออะไร ปฏิบัติคือมันต้องทำให้สวยใช่ไหมมันเป็นมันเป็นเลคเชอร์ที่น้องต้องปฏิบัติอะพี่ก็ไม่รู้จะจัดไว้หมวดไหนดี มันเป็นปฏิบัติแหละ แต่ถ้าไม่เลคเชอร์ข้อนี้น้องทำไม่ได้ โอเคไหม มันคือ isometric ข้อนี้ออกทั้งหมดนะครับ หกสิบ คะแนน จาก สามร้อย คะแนน หรือ หนึ่งในห้า ของถาปัตย์จำเป็นต้องเก่งไหมจำเป็นเดี๋ยวมึง ไม่จำเป็นไม่ได้ เนี่ยเขาเรียก isometric อย่างนี้เขาเรียก oblique อย่างนี้เขาเรียก oblique โอเคป่ะ อ่ะ อย่างเงี้ยถ้าเปิดด้านเดียวเขาเรียก oblique อย่างนี้เขาเรียก isometric อ่ะ มาดูต่อ พี่มีนะฮะ คอร์สนี้เป็นคอร์ส Training and Lecture อ่ะ เรื่องจริงๆ คอร์สนี้เป็นคอร์ส Training and Lecture อ่ะ พี่วาดอย่างนี้ โอเคไหม พี่เดาะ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 อย่างนี้ เดาะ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 อย่างนี้ เพื่อพี่ทำเส้นปะ อ่ะ พี่ขีดลงมาอ่ะ ขอโทษ ขอโทษ พี่มีแสงเข้าทางนี้ แสงเข้าทางนี้ โอเคไหมฮะ เนี่ย เข้าตรงนี้ โดนสองด้านนี้ โดนด้านนี้ แล้วโดนด้านนี้ ทันพี่ไหมโดนสองด้านนี้เนี่ย เพราะมันเข้าจากตรงมุมนี้เลย นะฮะ แสงเนี่ยมันเข้ามา มันก็จะมาทางนี้ มาทางนี้ มาทางนี้ เนี่ยจะทำมุมกับสามมุมนี้ โอเคไหมฮะ เมื่อน้องตัดหัวมัน น้องก็เลย โอ้ยขอโทษ นี่ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ โอเคไหมฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อ่ะ ถ้าน้องลากนี้ลงมาปุ๊บ น้องก็ลากตรงที่ตั้งฉากลงมากับพื้นเนี่ย อย่างเงี้ย ตั้งฉากลงมาอย่างเงี้ย เห็นนะ ตั้งฉากลงมากับพื้นเนี่ย แล้วลากตัดหางมัน มันก็จะตัดกันจุดที่หนึ่ง เนี่ย น้องตัดตรงไหน น้องก็ลากตั้งฉากลงมา ฉากลงมาเนี่ย เห็นนะฮะ อันเนี้ยจุดที่สอง เนี่ย อันนี้เห็นไหมฮะ นะ อันนี้อย่างนี้นะ ลากลงมาตั้งฉากกับพื้น อันนี้จุดที่สาม น้องก็ลากเชื่อมสามจุดเข้าหากัน นี่คือเงาที่ควรจะเกิดขึ้นในงานประเภทนี้ เอาเข้าใจกันง่ายๆอย่างนี้ก่อน นี่คือรูปเบสิกง่ายสุด เพราะพี่ยกมาให้ดูเฉยๆนะครับ ให้ดูเฉยๆ เงาจะเกิดขึ้น ตัวนี้เขาจะเรียกเงาตัวนี้ว่า shadow หรือเงา ตัวนี้นะฮะ เวลาแสงมันส่องมาด้านนี้โดนแสง และด้านนี้โดนแสง ด้านนี้ไม่โดนแสง ด้านนี้จะไม่โดนแสง แสงมันจะ drop ลงหน่อยนึง สู้ด้านโดนแสงไม่ได้ ส่วนที่ไม่โดนแสง หรือแสงเข้าไม่ถึง ตัวนี้เขาจะเรียกมันว่า เฉด โอเคไหมมี shade and shadow shade เนี่ยพี่ก็ไม่รู้จะใช้คำภาษาไทยว่ายังไงดี ส่วนอับแสงทึบแสงเหรอ หรือยังไงเหรอเขาเรียกว่าเฉดอ่ะมันไม่โดนแสงอ่ะ มันเป็นศัพท์ที่เรารู้กันในใน architecture อยู่แล้ว โอเคไหมฮะ ถ้าข้อสอบออกอย่างนี้ ขอโทษนะ ไม่เอาน้ำชาแดกไว้เลยนะฮะ มันไม่ขนมขนาดนี้หรอก ข้อสอบวันนี้มันเพื่อให้อธิบายเฉยๆ ข้อสอบมันไม่ได้ออกง่ายแล้วง่อยขนาดนี้ ถ้าอย่างนี้มันจะมีติวเตอร์ไว้ทำไมล่ะ มันจะมีมหาลัยไว้ทำไมอ่ะ พี่ว่าสักมสองก็เรียนจบได้แล้วมั้ง ถ้ามันออกแค่นี้ ถูกไหมอืม มันไม่ได้ออกอย่างนี้อยู่แล้ว ฉะนั้นนะครับ เราก็มาดูกันง่ายๆก่อน สิ่งที่น้องควรจะรู้คือน้องอย่างเงี้ยเขาเรียกรูปทรงพื้นฐาน อ่า เนี่ยเขาเรียกรูปทรงพื้นฐาน ซึ่งรูปทรงพื้นฐานตัวนี้นะฮะ รูปทรงพื้นฐานตัวนี้มีนะฮะ อยู่ประมาณห้ารูปทรง อันนี้พี่เอามาให้ดูหนึ่งรูปทรง และพี่จะจับในห้ารูปทรงนี้ผสมผสานหรือรีมิกกันเอง ทั้งหมดเพื่อให้เกิดกรณีต่างๆ เพื่อน้องจะเจอรูปใดก็ตาม แล้วน้อง เขาเรียกไง ถ้าน้องเจอรูปใดก็ตาม มันก็ทำอันตรายน้องไปได้ ถ้าน้องรู้กรณีของการเจอกัน นะฮะ ซึ่งมันจะอยู่เต็มๆอยู่ใน Training and Lecture Course ซึ่งมันก็จะอยู่ในนั้นนะฮะ อยู่ใน Training Course และ Lecture Course ของเรา อันเนี้ยมันต้องหอมปากหอมคอ เพราะเรื่องเนี้ยเรื่องเดียวมันนาน เรื่องเนี้ยเรื่องเดียวมันนาน พูดวันเดียวไม่จบหรอกเรื่องเนี้ย แล้วทำไมมันต้องพูดให้เยอะล่ะพี่ ก็เพราะว่าเรื่องนี้มันข้อมันออกมาเนี่ยดูคะแนนมันเนี่ย เนี่ย เปลี่ยนชีวิตมหาลัยน้องได้เลยนะ โอเคไหมฮะ อ่ามาดูนะ พี่ให้ดูต่อ นะครับ เราก็เลยเราก็เลยบอกว่า อ่า นี่เป็นรูปทรงมาตรฐานรูปแรกที่เราเอาให้ดู ถูกไหม เราก็เลยลองเอาแบบ basic ง่ายๆ ง่อยๆ อ่ะ basic ง่ายๆ ง่อยๆ ขอโทษนะ งั้นพี่เลือกเลือกรูปนี้มาให้น้องดู โอเคไหม งั้นพี่เลือกรูปนี้มาให้น้องดู อ่ะ จัดไม่ค่อย balance เลยพี่ ซึ่งน้องหลายคนดูก็รู้สึกว่า ไอสัตว์ไม่ง่ายแล้วล่ะ ง่าย เชื่อพี่ดิ ถ้ามันยากพี่สอบไม่ติดหรอกฮะ นี่ ขนาดนั้นเลย ง่าย แต่ก่อนมันอาจจะยากไง ตั้งแต่สถาปัตย์นะมันค้นพบว่า มันค้นพบว่าพี่เป็นคนสอนมันก็ง่ายขึ้นมาทันที พี่จะหน้าหมั่นไส้เสียเหลือเกิน โอเคไหมฮะ ดูกันต่อนะ ลืมละถึงไหนแล้ววะเฮียโมแต่โม้แป๊บนึงนะ เนี่ยอย่างเงี้ย มันคืออะไรวะพี่ อ้าวน้องเรียนเรื่องสี่เหลี่ยมไปอันนึงไม่ใช่เหรอ กรณีนี้คือสี่เหลี่ยมอันเนี้ยที่น้องเรียนไปอ่ะ แค่เปลี่ยนสี่เหลี่ยมไม่ให้มันจัตุรัสเป็นลูกบาศก์ให้มันยาวหน่อยแค่นั้นเอง แล้วเอามาซ้อนกันเป็นหนึ่งกรณี เอามาซ้อนกันเอง มันก็แค่นั้นเอง พี่บอกว่าน้องก็จำเป็นต้องรู้ในรูปทรงทั้งหมด แล้วเวลามันเอามาซ้อนกัน มันมากระทำกันน่ะ มันจะเป็นยังไงบ้าง กรณีนี้มาซ้อนกันที่อยู่ด้านหลัง ก็ไม่ได้ยากไม่ได้เย็นอะไร โอเคไหมครับ ก็ไม่ได้ยากไม่ได้เย็นอะไร อ่ะ หยิบสีขึ้นมาอันหนึ่ง ขอโทษนะ ขอหยิบสีขึ้นมาอันหนึ่ง เพื่อความเข้าใจนะ เวลาทำข้อสอบอย่าเสือกเอาไปทำนะมึง เขาให้ทำขาวดำส่งนะ ดูนะ พี่เอาใหม่ พี่ทำอย่างนี้ได้ไหม พี่เอาใหม่ พี่ทำอย่างนี้ พี่ทำเป็นสีม่วง โอเคไหมฮะ พี่ทำเป็นสีม่วง เนี่ย พี่คิดว่ามีก้อนนี้อยู่ก้อนหนึ่ง พอแล้ว พี่ยังไม่คิดว่าก้อนนี้ช่างแม่งไปก่อนเลย พี่คิดแค่ก้อนนี้ก้อนเดียว โอเคนะ พี่ก็เลยทำแบบสูตรเดิมที่เราทำเมื่อกี้นี้ ซึ่งน้องเราไม่ได้ทำไหลย้อนกลับมานะฮะ น้องก็การทำออนไลน์ให้ดูกันอย่างนี้มันก็ดีอย่างนี้แหละ นะ อ่ะเห็นไหม มันก็ดีอย่างเงี้ย มันย้อนเท่าไหร่ก็ได้ อ่ะเห็นนะ อย่างนี้นะ อ่ะแสงเข้าทางเดิมทางนี้ โอเคนะ เข้าทางนี้ อ่ะมาทางนี้ ตัดหัว ถูกไหมฮะ ตัดหาง แต่น้องเวลามึงเลือกองศาแล้วขอให้มันองศาเดียวกันทั้งรูปนะฮะ ไม่ใช่แบบเน้นความสวยงามแบบอยากจะอันนี้ตัดหัวตัดหางก่อน ไม่ใช่เน้นแบบว่าอันนี้เอียงเท่านี้สวยอีกอันนึงเอียงไอ้ไม่ได้แสงมันดวงเดียว มันคือแสงในอุดมคติเห็นไหมเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะอันนี้อีกอันหนึ่งเห็นนะฮะแล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่ง นี่ไงได้สามจุดเหมือนอันที่แล้วเป๊ะงั้นลาก งั้นลากได้แล้วอันหนึ่ง อ่ะระบายนำไว้ก่อน เสร็จไหม เรียบร้อยโอ้ยโทษติดมือ มาดูกันต่อนะครับ มาดูกันต่ออีกอันหนึ่งพี่ใช้สีดำตามปกติโอเคไหมฮะเพราะพี่จะตอบแล้ว ไอ้สีดำอันนี้นะฮะ โอ้โหลำบากกว่าเดิมอีกไม่ได้ดิอย่าไปคิดตรงนี้ดิเงาเดี๋ยวมันรวมกันมันก็ซ้อนกันอยู่แล้วเราก็คิดถึงข้างล่างเลย ซ้อนกันเดี๋ยวเงามันรวมกันมันก็ มันรวมกันมันก็ทับกันไปอยู่แล้วเนี่ยไงก็คิดอย่างนี้ก็เหมือนรูปนี้เหมือนเดิมเห็นไหมนี่ก็คือรูปเดิมนี่แหละแต่ซ้อนกันไปซ้อนกันมา อ่ะปัญหาคือองศาเนี่ยแหละมึง มันต้องขนานขนานอ่ะโอเค เนี่ยเห็นนะฮะเนี่ยอันนี้อ่ะมา ตัดหัวเหมือนเดิมเลยเนี่ยแสงเข้าอยู่ตรงนี้หมดแล้ว ตัดหาง จุดที่หนึ่ง ตัดโอ้ยองศาตัดหัวเห็นไหมฮะ แล้วก็ตัดหางทางนี้จุดที่สอง ตัดหัว อ้าวตรงนี้ลืมลากขอโทษนะนี่ไง ปะปะปะจนถึงนี่เห็นนะจากตรงนี้อ่ะตัดหัวทางนี้เรียบร้อยตัดหางทางนี้เรียบร้อย ตัดหาง งั้นพี่ลากนะฮะ โอเคป่ะ เรียบร้อยนะ พี่ตอบด้วยปากกาน้ำเงิน ซึ่งเขาตอบจริงเขาไม่ได้ให้ตอบมึงด้วยปากกาน้ำเงินนะเขาให้ปากกาเขาให้ตอบขาวดำนะ แต่อันนี้เราทำเพื่อให้น้องรู้เรื่อง อ่ะ โทษนะ นี่ไงเงาเวลามันรวมกัน อ่ะ ดูนะ พี่ก็ตอบ อ่า เรื่องนี้สอนให้น้องรู้ว่านะครับ นะ มึงทำในกระดาษทดก่อนแล้วค่อยลอกลงไปตอนส่ง แหมอย่าไปเปรี้ยวทำอย่างนั้นล่ะ โอเคไหมฮะ ไปใช้โชว์สีไปอะไรพวกนี้เอาไม่ได้ อ่ะ อ่ะ เงาเป็นอย่างนี้ครับ นี่ไงมันรวมกันแล้วก็เป็นอย่างนี้ คราวนี้เฉดบ้างเฉดนะ เฉดต้องอ่อนกว่าเงา ถ้าเป็นอันนี้อันเดียวกันก็อาจจะขีดห่างหน่อย หรืออันนี้มันขีดสองแนวไปได้เห็นไหมมีแนวตั้งกับแนวเฉียง อันนี้ก็ขีดแนวเดียว มันก็จะอ่อนกว่าอยู่แล้ว อ่ะ อ่ะ น้องก็จะได้คำตอบออกมา อ่า โอเคไหมฮะ นี่แหละมันก็คือประยุกต์ เนี่ย ตัวนี้ประยุกต์ บอกแล้วมันอยู่ในตัว lecture course นะครับ นะฮะ อยากทำอย่างนี้ได้ แล้วมันคุ้มค่าการทุ่มเท นะฮะ ประยุกต์ isometric คราวนี้เราไปดูข้อสอบจริงๆกันบ้างไหม มีอย่างนี้เราก็ต้องดูข้อสอบจริงกันบ้างเนาะ อ่ะ มาดูข้อสอบจริงกันบ้าง อ่ะ โทษนะ มาดูข้อสอบจริงกันบ้าง เดี๋ยวพี่หาข้อสอบจริงแป๊บหนึ่ง อ่ะ ข้อสอบจริงคือข้อนี้นะ ถ้าน้องคนไหนนะครับ ดูผ่านระบบที่เรียกว่า YouTube ในคลิปที่พี่โพสต์ไว้ YouTube มันจะถูกจบอยู่ที่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมันจะต้องมีต่อนะครับ มีมีต่อแน่นอน แต่ขอหยุดไว้ที่แค่นี้ ถามว่าทำไมล่ะครับ เพราะว่านะครับ พี่นะฮะ อยากจะให้น้องเข้าไปสู่ Facebook ดีกว่า คือให้ดูทุกคลิปที่เราเคยทำนะครับ เราจะมีกลุ่ม Facebook ในระบบทดลองเรียนฟรีนะครับ ถ้าเราเจอกัน YouTube แค่นี้ครับนะฮะ แล้วก็ฝากแนะนำเพื่อนฝูงด้วยนะครับ แต่ถ้าน้องอยากจะดูทั้งหมดเต็มกว่านี้นะฮะ หรือจัดเต็มในคลิปนี้ทั้งคลิปนะ ก็นะครับเชิญใน Facebook ครับนะ เชิญใน Facebook แค่น้องมี Facebook น้องก็ดูได้แล้วครับ ไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมสักเท่าไหร่เลย ฉะนั้นต้องเขาเรียกยังไงเดียต้องไปกันหน่อยแล้วล่ะ โอเคไหมฮะ นะ YouTube เราหยุดที่แค่นี้นะครับ ถ้า Facebook เราไปดูกันต่อเลย โอเคไหมฮะ ขอบคุณมากนะครับ ยังไงก็นะ ได้เจอกันแล้วนี่ คือต้องต้องเข้าใจก่อน Facebook เนี่ยมัน มันแบบไม่ใช่ Facebook เลยไอ้ YouTube เนี่ยมันแบบเขาเรียกไงเดียมันก็กว่าจะเจอเราอะเนาะ แต่ถ้ามันอยู่ในกลุ่มเดียวกันพี่ส่งข่าวส่งข่าวอะไรมันก็ง่ายดี พี่ก็เลยอยากจะรวบรวมอยู่ในในกลุ่มเดียวกันนะฮะ ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับ อยากจะให้สนับสนุนกันก็ นะฮะช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์ถ้ามันดีมันอะไรยังไงอย่างเงี้ยก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์หน่อย นะครับเราก็อยู่ได้ด้วยเรื่องพวกนี้แหละไงก็ขอบคุณน้องล่วงหน้าไว้ครับใครเข้าไปดูใน Facebook ก็เข้าไปดูเลยครับหรือถ้าสนใจจะเรียนนะครับสอนสดนะฮะหรือระบบ ออนไลน์ก็บอกพี่มาเลยไม่มีปัญหาครับเบอร์พี่หาง่ายมากครับผมแค่ไม่ติดตรงเสาไฟฟ้าแค่นั้นเองฮะปกติเจอเต็มเน็ตไปหมดแล้วโอเคนะครับนะ Facebook ไปต่อครับเดี๋ยว YouTube เราขอจบไว้ที่แค่นี้ก่อนถ้าจะไปต่อไปต่อด้วยกันใน Facebook ครับแล้วมันมีอะไรเยอะกว่านั้นที่น้องจะต้องชอบแน่นอนโอเคครับ